น้องๆคนเก่ง คลิกพิมพ์ชื่อลงในช่องว่าง หรือกดเลือกรายชื่อจากด้านล่าง แล้วกดโอเคเข้าไปเล่นเกมได้เลยครับ สวัสดีครับ น้องๆเลือกตัวละครเด็กผู้ชายนะครับ สวัสดีครับ น้องๆคนเด็กๆจะเล่นเกมไปตามเนื้อเรื่อง โดยจะมีคำอธิบาย เด็กๆ เด็กๆ จะ เด็กๆ จะ เด็กๆ มาตกแต่งกันดีกว่า คลิกที่ปุ่มซื้อได้เลยครับ สามารถคลิกเคลื่อนย้ายของตกแต่งเพื่อเปลี่ยนที่ได้ ดาวไม่พอนะครับ ซื้อไม่ สวัสดีครับ เด็ก มาตกแต่งกันต้องการปริ้นภาพนี้หรือไม่ สวัสดีเด็กเด็ก คลิกที่วงกลมตื่นแล้วเหรอจ๊ะ ออกกำลังกายหน่อยสิลูก จะได้ตื่นเต็มที่ คลิกที่ปุ่มลูกศรเพื่อออกกำลังกายเลยครับ ต้องทำจนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะ เหลืออะไรอีกนะ ลองดูสิจ๊ะลูก เก่งมากเลยจ้า แข็งแรงมากๆเลยลูก เอาล่ะ ช่วยแม่จัดห้องนอนหน่อยนะจ๊ะ เก็บหนังสือเข้าชั้นให้เรียบร้อยนะลูก คลิกที่หนังสือแล้วลากเมาส์มาที่ชั้น คลิกเพื่อวางได้เลยครับ ห้องเป็นระเบียบมาก จัดตู้เสื้อคลิกที่ตะกร้าผ้า จะมีเสื้อผ้าเด้งขึ้นมา คลิกที่เสื้อผ้าชนิดเดียวกัน ภายในตู้ เพื่อจัดเข้าชั้นให้ถูกต้องครับ เช่น กางเกงเก็บไว้กับกางเกง เยี่ยมมากไปห้องน้ำได้แล้วล่ะ อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันให้เรียบร้อยนะคะ เอาล่ะ จะทำเถ้าแก่น้อย อาบน้ำชำระล้างร่างกายให้สะอาดกันดีกว่า สระผมเพื่อให้ผมสะอาดจะได้ไม่มีเหามากล้ำกลายนะครับ คลิกที่สบู่เพื่อฟอกตัวให้สะอาดกันดีกว่า อาบน้ำสะอาดเรียบร้อย คลิกที่ผ้าเช็ดตัว เช็ดตัวให้แห้งกัน เสร็จแล้วหอมสะอาดเถ้าแก่น้อย ล้างหน้าแล้วเช็ดให้สะอาดเพื่อให้สดชื่น แปรงฟัน แปรงฟันให้สะอาดเป็นเวลาอย่างน้อยสองนาที เพื่อให้ฟันขาวแข็งแรงนะครับคนเก่ง เถ้าแก่น้อย ขับถ่ายตอนเช้าจะทำให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ เมื่อขับถ่ายเรียบร้อยแล้ว คลิกที่สายชำระเพื่อฉีดชำระล้างให้สะอาดนะครับ เอาล่ะ เกือบเสร็จแล้ว คนเก่งประแป้งให้เรียบร้อย จะได้ตัวหอมๆไม่อับชื้นนะครับ ลูกแม่ คนเก่งแต่งตัวให้เรียบร้อยนะจ๊ะ ใส่เสื้อกางเกงกับถุงเท้ารองเท้าด้วยนะจ๊ะ เถ้าแก่น้อย คลิกคลิกที่ลูกศรเพื่อเลือกแบบเสื้อหน้าถัดไปได้ กดแบ็กกลับ เมื่อเลือกได้เรียบร้อย เพื่อเลือกเครื่องแต่งกายชนิดอื่นๆนะครับ แต่งตัวเสร็จแล้วเหรอจ๊ะ น่ารักมากๆเลยลูก ไปทานข้าวได้แล้วจ้า เอาล่ะ ทานข้าวให้เรียบ ช่วยหยิบของเด็กๆ สามารถขยับไปหยุดตรงสิ่งของในตู้เย็นได้นะครับ
Corn.
ข้าวโพด
สังเกตคำศัพท์ที่แสดงขึ้นมา เลือกสิ่งของที่เป็นคำศัพท์เดียวกันกับ
Red cabbage.
กะหล่ำ
ทางขวามือครับ
Chick chicken.
ไก่
Chinese cabbage.
ผักกาดขาว
Grape.
เด็กดีของแม่หยิบ
องุ่น
ทานให้หมดอย่าให้เหลือนะจ๊ะคนเก่ง เถ้าแก่น้อย คลิกที่อาหารได้เลยครับ คลิกซ้ำเพื่อรับประทานอาหารให้หมดจาน อืม อร่อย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  อืม ทานหมดเลย ล้างให้คลิกที่น้ำยาล้างจาน เทใส่ฟองน้ำ ล้างจานก่อนนะครับ คลิกที่ฟองน้ำ แล้วลากไปคลิกที่จานเพื่อถูให้สะอาด ล้างให้หมดทุกใบนะครับ คลิกที่ก๊อกน้ำเพื่อล้างน้ำให้สะอาดนะครับ คนเก่งหนูต้องไปโรงเรียนก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อยกลับมาจัดของ ปลูกต้นไม้ แล้วเล่นกับเจ้าคอฟฟี่นะคนเก่ง
ว้าว มีระบายสีกับต่อจิ๊กซอว์ เล่นอันไหนก่อนดีนะ เลือกไม่ถูกเลย
ระบายสีให้สวยคลิกที่สีพู่กัน จากนั้นนำไปคลิกจุ่มสีที่ชอบ แล้วไปคลิกที่พื้นที่ที่ต้องการจะระบายได้เลยครับ กดที่ยางลบ ถ้าหากต้องการจะลบสีทั้งหมด กลับไปเป็นภาพเริ่มต้นครับ กดปุ่มโอเค ถ้าระบายเสร็จแล้วครับ ต้องการปริ้นภาพนี้หรือไม่ ยอดเยี่ยม ช่วยกับเถ้าแก่น้อยคนเก่งครับ มาช่วยพี่เถ้าแก่น้อย ต่อรูปจิ๊กซอว์ดีกว่า กดหยิบชิ้นส่วนที่หายไป ไปวางในช่องทางขวาให้ถูกต้องนะครับ อยากเห็นรูปที่สมบูรณ์จังเลย ตื่นเต้นตื่นเต้น เก่งยอดเยี่ยมมากเลยครับลูก เอาล่ะ วันนี้เรามาช่วยกันลงสวนปลูกต้นไม้กันดีกว่า คุณแม่จะเถ้าแก่น้อย คลิกที่ดิน จากนั้นคลิกที่กระถางที่ต้องการเพื่อเทดินใส่นะครับ เทให้ครบทุกกระถางนะครับ คลิกที่เมล็ดพืช สามารถคลิกปุ่มลูกศรซ้ายขวา เพื่อเลือกชนิดของต้นไม้ที่จะปลูกได้นะครับ นำเมล็ดพืช คลิกใส่กระถางที่จะปลูกได้เลยครับ คลิกที่บัวรดน้ำ นำไปรดน้ำให้ครบทุกกระถางนะครับ ถ้าอยากปลูกใหม่ ให้นำส้อมพรวนไปคลิกที่กระถาง เพื่อขุดต้นไม้ออก ปลูกต้นไม้ให้ครบทุกกระถางนะครับ